จริงๆ ถ้าเป็นรถแข่งก็คือเวลาเราแข่งเราต้องเปิดฝาท้ายใช่ครับเปิดฝาท้ายเพื่อไม่ให้เวลาออกตัวรถมันจะสั่นเยอะไม่ให้กระบะมันฉีกออกตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้เป็นสเตนเลสหรือว่าจะเป็นไทเท หรือจะเป็นอย่างอื่นชุบโครเมียมอะไรแล้วแต่คนชอบไม่ได้แค่สวยนะงามอย่างเดียวก็ส่วนมากก็ถ้าเป็นไทเทก็จะดำแล้วก็เหมือนเป็นเหมือนคราบสนิมขึ้นบางบางทีเป็นสเตนเลสนะใช่ครับเลสสนิมขึ้นด่างไม่เงาแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับทั่วไปที่เคยใช้คือเราขัดแล้วก็บางทีถ้ามันเป็นสีเนี่ยมันลอกด้วยถ้าเป็นสีมันก็คือลอกกัดสีเวลาเจอน้ำเจออะไรก็กลับเหมือนเดิมใช่ดำเหมือนเดิมก็เรื่องสีก็คือตัดปัญหาไปได้เลยคือไม่ลอกแน่นอนคือเราไม่ต้องกังวลใจว่าเราซื้อพวกค้ำหลังมาเงี้ย X Bar ในรถอะไรพวกเนี้ยครับ X Bar อ่าเราซื้อมาแพงเป็นไทเทเนียมเงี้ยขัดไปสีจะเสียเปล่าที่เราทำมาเงี้ยครับไม่ต้องกลัวเลยเรื่องสีคือไม่ลอกแล้วก็ได้ความเงาแน่นอนเหมือนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับความคงทนก็คือจะอยู่ได้นานใช่ครับก็คือเราทำความสะอาดครั้งเดียวเงี้ยครับเราก็อยู่ได้เหมือนเราทำตัว X Bar มาใหม่ๆตามอายุใช้งานถ้าเริ่มเก่าโทรมเมื่อไหร่เราก็เอามาทำขัดใหม่อุปกรณ์ที่เราทำมาเป็นไทเทเงี้ยครับไทเทเนียมมันแพงอยู่แล้วครับเราก็ต้องเอาผลิตภัณฑ์ที่มาดูแลสิ่งของเราอะให้มันดีด้วยครับ